รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
Amarin Tiwi.
อยู่ดีกินหวานต๊อกก๊อก
ใส่ใส่ใส่
ใช่ใช่ใช่
ใส
ใช่เอ่ อ
แต่น้ำไหลของไทยลื้อเชียงคำเป็น signature
แล้วอย่างนี้แม่อย่างนี้สุมไฟในบ้านควันไม่เต็มบ้านครับ
ก็มีเหมือนกันนะแต่ว่าอืม
ก็มีบ้าง แต่ก็ไล่ยุงได้
อะไรอยู่นะ
ครับแม่สุดยอดเที่ยวไม่ซ้ำทางสัปดาห์นี้นะครับผมโจอี้พามาขึ้นเหนืออีกครั้งนะฮะอยู่ที่จังหวัดพะเยาแหมตอนนี้อยู่กับแขกรับเชิญของเราสวัสดีครับแม่วราพรซึ่งวันนี้แม่วราพรจะพาผมไปเที่ยวในจังหวัด
สวัสดีค่ะ เป็นชุมชนไทยลื้อเมืองมาเมืองหยวนก็มีอยู่ห้าที่ที่แรกที่เราจะไป
อุ้ยหนาวแม่อุ้ยหนาวแม่
ก็คือ
ครับผม
ก็คือที่บ้านหยวนหรือศูนย์ทอผ้าวัดหยวนแล้วก็จะไปบ้านมางเป็นเฮินลื้อไปศูนย์กะละแมซึ่งเป็นโอท็อปไปที่วัดนันตรามเป็นศิลปะพม่าที่มาอยู่
ครับ อ๋อ จริงครับ เป็นแบบดั้งเดิมเลย
ดั้งเดิมจบที่วัดพระธาตุสุแวน
อ๋อที่นี่ดังมาก
อ่า ค่ะ
ผมพูดไปเนี่ยเสียงอาจจะสั่นๆนิดนึงเพราะรถนี่ลมแล้วก็เย็นมากเลยนะแม่แต่พะเยานี่มานี่อากาศดีมากแบบหายใจรู้สึกได้ว่ามันแบบออกซิเจนเนาะ
อ่า
มันโล่งมันไม่มีฝุ่นไม่มีควันเหมือนที่อื่นๆเลยแม่ไม่หนาวเลยครับเห็นแม่นั่งสบายมากเลยฮะ
มันคนพื้นที่ไม่หนาวหรอก
ชินๆสบายๆชิล
สบายเพราะว่าออกกำลังอยู่ทุกวันทุกเช้าทุกเย็น
โอ้โห รู้สึกตัวเองดูอ่อนแอขึ้นมาทันที ถามถึงชุดแม่ก็เลยเห็นแม่แต่งตัวแบบนี้เนี่ยเขาแบบเรียกว่าไทยลื้อเลยไหมครับแม่
ชุดไทยลื้อค่ะเป็นผ้าฝ้ายเป็นผ้าฝ้ายซึ่งไทยลื้อของเชียงคำนั้นจะมีลายน้ำไหลจะไม่เหมือนที่อื่น
ผ้าฝ้าย อ cเซสซอรี่ต่างๆต้มหูอะไรอย่างนี้ก็คือเป็นไทยลื้อเลยป่ะครับ
ใช่ใช่
แล้วก็ผมสังเกตเห็นว่าคนไทยลื้อเนี่ยส่วนใหญ่ทั้งชายทั้งหญิงเขามักจะเหมือนมีผ้าพันศีรษะ
ใช่เหมือนกันกับเพราะว่าผ้าตรงนี้ถ้ามียุงเราก็สามารถที่จะเอาปัดยุงได้หรือเออหรือว่าเวลาทำกับข้าวแล้วก็เก็บผมอะไรต่างๆพวกนี้
เพราะอะไรครับแม่ เอามา ปัดอย่างนี้เลยนะแม่โอ้โหสุดยอด โอ้ เหงื่อออกแล้วเช็ดได้ด้วยโอ้โหอเนกประสงค์มาก
เช็ดได้ด้วย อเนกประสงค์ค่ะ
แล้วถ้าเกิดอย่างนี้เนี่ยผมมาถึงพะเยาทั้งทีมาเที่ยวชุมชนไทยลื้อทั้งทีเนี่ยผมจะมีโอกาสได้ใส่
ใส่เดี๋ยวจะไปนะ
ลองใส่สักหน่อยไหมครับแม่โอเคฮะ
เป็นหนุ่มไทยลื้อที่รูปหล่อที่สุด
ปากหวานจริงๆ
เออ
เอาละเราถึงแล้วสถานที่แรกของเราเป็นศูนย์วัฒนธรรมไทยลื้อบ้านยวนใช่ไหมครับแม่
ค่ะใช่ไทยลื้อวัดหยวน
วัดยวน
เอาโจอี้มาเปลี่ยนผ้า
อ๋อ ในนี้เนี่ยก็จะเป็นเหมือนที่เก็บเสื้อผ้าแบบไทยลื้อทั้งหมดเลยแต่ว่านี่จะเป็นเสื้อแบบผู้ชายที่ใส่กัน
ใช่ อ่า นี่เสื้อแบบไทยลื้อจริงๆ
ไทยลื้อจริงๆแม่บอกว่าผ้าส่วนใหญ่เนี่ยจะทำมาจากผ้าฝ้ายซึ่งเวลาหน้าหนาวเนี่ยใส่ผ้าฝ้ายก็จะอุ่น
อุ่นใช่
ถ้าหน้าร้อนใส่ผ้าฝ้ายก็จะเย็น
ใช่
สุดยอดมาก ผมแต่งตัวเสร็จเรียบร้อยตอนนี้เป็นหนุ่มไทยลื้อแล้วนะครับแม่พอใช้ได้ไหมฮะ
อ่า ใช้ได้รูปหล่อเลยหนุ่มไท้ยลื้อรูปหล่อ
โอ อย่างนี้แม่ต้องแนะนำสาวๆไทยลื้อให้ผมรู้จักสักคนละมั้ง ร้อนเลยครับแม่
โอ้ย
<laughs> เอาล่ะเดี๋ยวแม่จะพาผมไปเที่ยวอะไรต่อครับ
ก็จะไปเที่ยวดูการแต่งกายเกี่ยวกับเสื้อผ้าทั้งนั้นนะคะ
อ๋อ
ตั้งแต่การแต่งกายการทอ
เป็นเหมือน พิพิธภัณฑ์ที่บอกเล่าอะไรแบบนี้นะครับ
ใช่ใช่ใช่เชิญค่ะ
ลุยกันครับผม อ๋อน้ำชาน้ำชาร้อนๆชาร้อนๆอุ้ย ดีใจจริงๆโหสีงี้ผมนึกว่าชาซากุระนะครับเนี่ย
การดื่มน้ำล้าของคนไทยลื้อก็คือเป็นการรับแขกแก้วก็คือแขกหรือญาติมิตรสหายที่มาเยี่ยมเยียนเรา อ่าก่อนที่เราจะดื่มเราก็มีการกล่าวต้อนรับทักทายก็จะเซยเซยก็คือเหมือนกับคำว่าชัยโยจะเซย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 
อ๋อ
หกครั้ง
แล้วก็เซยจะสองสามแล้วก็หนึ่งเป็นหกครั้ง
โอ้โห
อ้าว
สอง
โอ้
ลองขอนะเจ้า
สามหนึ่งอ้าว
ตอนนี้มีใครงงไหมฮะอ่า <laughs> เดี๋ยวเราจะมาเซยกันเนี่ยแม่
อ้าวลองขอนะเจ้าเนาะ มานั่งมานั่งไหนนะค่ะ
อ่าใช่
อ่าเดี๋ยวผมจะทำตามแม่
อายินดียินบานแขกแก้วตีมาแอวมาเยิมศูนย์วัฒนธรรมไทยลือวัดโยน
ครับ ครับ
อยู่ดีกินหวานตอกกอกเซ
ไส
เซ้ย
ยเซ
ไ
เซ
ย
ส้
เ
เซยเซ
ไส้ไส้
ซยโอ้
ยเซ
ไส้
เซยเซยครับ
ยเซ
ไส้
ย
อ่าแล้วก็
อ้าว
ดื่มนะฮะ อือหือ แหมเป็นการต้อนรับที่เซอร์ไพรส์ผมมาก <laughs> ไม่คิดมาก่อนเลยว่า
เติมได้เติมได้
เติมได้
เติมได้นะคะเติมได้
ว่าคนที่นี่เขาโอ้ยขอบคุณครับแม่ ว่าจะมีประเพณีการแบบพูดอะไรอย่างนี้ก่อนดื่มกันด้วย
อาค่ะค่ะ
ใช่
มันได้ให้ความฮึกเหิมมากผมเป็นการดื่มชาที่ฮึกเหิมที่สุดในชีวิตเลย <laughs> ครับผม อืม
แต่น้ำไหลของไทยลื้อเชียงคำเป็น signature ก็คือเราแอบใส่ผักแว่นของเราไว้
อ๋อ ก็คือจะเป็นน้ำไหลแล้วบวกผักแว่นเข้าไปก็จะเห็นเป็นอย่างนี้
ใช่เราเรียกว่าน้ำไหลผักแว่น
ขับขี่ปลอดภัยห่วงใยทุกการเดินทาง
ปีใหม่คะคาดเข็มขัดนิรภัยหรือยังคะ
คาดแล้วค่ะ แล้วคุณแม่คาดเข็มขัดนิรภัยยังคะ
<laughs> คาดแล้วค่ะ ถ้าอย่างนั้นเราสองคนพร้อมแล้วก็ออกเดินทางได้
เย้
ยิ่งระยะหลังเราเห็นอุบัติเหตุมักเกิดขึ้นกับรถโดยสารสาธารณะอยู่บ่อยครั้งทำให้มีผู้เสียชีวิตและผู้บาดเจ็บจำนวนมากค่ะ ซึ่งกรมการขนส่งทางบกได้ผลักดันมาตรการการใช้เข็มขัดนิรภัยให้เข้มงวดมากยิ่งขึ้น เพื่อลดอัตราการเสียชีวิตจากอุบัติเหตุ และสร้างวินัยในการใช้รถใช้ถนนของคนไทย ถึงแม้ว่าหลายคนจะคิดว่าการคาดเข็มขัดนิรภัยจะเป็นเรื่องที่น่ารำคาญ คาดแล้วอึดอัดก็ตาม แต่ประโยชน์ของการคาดเข็มขัดนิรภัยนั้นจะช่วยลดจำนวนผู้เสียชีวิตได้ค่ะ เพราะเข็มขัดนิรภัยนั้นถูกออกแบบมาให้คาดผ่านส่วนที่แข็งแรงที่สุดของร่างกายไว้ อย่างสะโพกและหัวไหล่ จึงทำให้เข็มขัดสามารถกระชับและประคองร่างกายได้เป็นอย่างดี เมื่อเกิดอุบัติเหตุนั่นเองค่ะ ช่วยไม่ให้คนกระเด็นออกไปนอกตัวรถจากแรงกระแทกหรือแรงเหวี่ยง ช่วยกระจายแรงกระแทกที่เกิดจากอุบัติเหตุ ช่วยให้ร่างกายเคลื่อนไหวช้าลงเพื่อลดอาการบาดเจ็บ ช่วยป้องกันสมองและกระดูกสันหลังจากอันตราย เห็นถึงประโยชน์ของการคาดเข็มขัดนิรภัยกันแล้วใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นอย่าลืมนะคะ ต้องทำให้ชินค่ะ ก่อนการเดินทางทุกครั้ง อย่าลืมคาดเข็มขัดนิรภัยนะคะ เพื่อความปลอดภัยในชีวิตของคุณค่ะ ด้วยความปรารถนาดีจากกองทุนเพื่อความปลอดภัยในการใช้รถใช้ถนน กรมการขนส่งทางบก กระทรวงคมนาคม